ปัจจุบันเนี่ยแชทบอทสร้างไม่ได้ยากเลยง่ายมากเลย คนทั่วๆไปนะครับสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัว up skill ต้องเรียนรู้ตลอดเวลา เรียนรู้เพื่อเอามาใช้มาทำงาน แล้วก็มาสอนแล้วก็ให้องค์ความรู้ต่างๆ การปรับตัวเนาะในส่วนของคนที่ไม่ได้อยู่ใน field ของทางด้านเทคโนโลยีนะครับหรือว่า non ไอ ที นะครับก็จะมีหลากหลายอาชีพเลยนะครับขออนุญาตยกตัวอย่าง เช่นว่ากลุ่มอาชีพที่เป็นในเรื่องของ call center help desk ต่างๆ แน่นอนค่อนข้างที่จะ disruption ที่จะรุนแรงก็คือว่าเขาจะไม่ค่อยได้ใช้คนในการตอบคำถาม และเขาก็อาจจะต้องใช้เป็นพวกแชทบอทหรือว่าเอาปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยในการตอบคำถาม กลุ่มคนเหล่านี้นะครับก็อาจจะต้องมีการปรับตัวนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ใช้คนในการตอบคำถามแล้วแต่ว่ากลุ่มคนเหล่านี้นะครับมีความรู้มีความสามารถที่จะตอบคำถามเหล่านี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้คนตอบจริง เราก็อาจจะเป็นผู้ที่ให้ข้อมูลดีไหม เป็นผู้ช่วยในการดีไซน์สร้างแพลตฟอร์ม หรือเป็นผู้ที่ช่วยในการ training ตัวแชทบอทหรือว่าตัว เอ ไอ ให้มันฉลาดได้ไหมเพราะว่า เอ ไอ ปกติเวลาเข้ามาสร้างแชทบอทที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่เก่งครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีการไป train หรือว่าไปสอนมัน กลุ่มคนเหล่านี้ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นว่าเป็น call center ของธนาคารแล้วกัน ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกรรมทางด้านธนาคารอะไรทั้งหมดเลย เราก็ไปช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูล เป็นการควบคุม robot ไปเรียนรู้ในการสร้างแชทบอทในรูปแบบต่างๆ แล้วก็เอาไป apply ใช้กับอาชีพตัวเองได้ อีกตัวอย่างหนึ่งเช่นพวกนักการตลาดผ่านทางโทรศัพท์หรือว่า telemarketing อะไรพวกนี้ครับก็คือใช้โทรศัพท์ในการคุย เรามีองค์ความรู้อยู่ เราสามารถที่จะองค์ความรู้ตัวนี้เนี่ยไปสร้างเป็นแพลตฟอร์มหรือว่าตัวแชทบอทเพราะว่าปกติเนี่ยปัจจุบันเนี่ยแชทบอทสร้างไม่ได้ยากเลยง่ายมากเลยนะครับเพราะว่ามันมีหลาย ๆ รูปแบบอย่างเช่นว่าเป็น rule base หรือว่าเป็น pattern ถามอย่างไรตอบแบบไหนมันเซตไว้แล้วเป็นกฎแต่ถ้าเกิดเป็นแชทบอทที่มีความฉลาดใช้ เอ ไอ เนี่ยก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็สามารถตอบคำถามนอกเหนือจากกฎได้ ตัวเนี้ยถ้าเกิดเป็นแบบ rule เนี่ยคนทั่ว ๆ ไปนะครับสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเอาความรู้ตรงนี้ไปสร้างแล้วสามารถที่จะเอาไปขายหรือไป apply เป็นนักขายสินค้าอื่นๆ ก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักขายในกลุ่มอาชีพนั้นๆก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของการปรับตัวเป็นการยกตัวอย่างของ non ไอ ที ถ้ามันปรับตัวเราจะไปอยู่ใน position ไหนที่จะสามารถมีรายได้ต่อเนื่องไปได้ครับถ้าเป็นกลุ่มอาชีพทางด้าน ไอ ที หรือว่าเทคโนโลยีสารสนเทศกลุ่มทางด้านคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับสาขาไหนที่เกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีก็ต้องปรับตัวเช่นเดียวกันเพราะอะไรบางคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยจบ ไอ ที มาแล้วต้องรู้ทุกเรื่องไม่จริงเลยครับคนที่จบ ไอ ที เนี่ยยิ่งต้องเรียนรู้ตลอดเวลา เพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงเร็ว disruption ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่ทำงานทางด้านเทคโนโลยียิ่งต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นกลุ่มอาชีพที่ต้องให้บริการให้คำปรึกษา เป็นกลุ่มอาชีพที่ต้องสร้างออกแบบให้กลุ่มอาชีพที่เป็น non ไอ ที ด้วยเพราะฉะนั้นจะต้องเรียนรู้ปรับตัว up skill ตลอด อย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆ ความรู้ที่เราเรียนในระดับปริญญาตรีเราจบสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์มา จบสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์มาผ่านมาแล้ว สองถึงสาม ปีหันกลับมาดูสิ่งที่เราเรียนในวิชาเรียน มันไม่ได้ถูกเอามาใช้เลย หรือใช้ไม่ได้เลยกับการทำงาน เพราะมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็บางอย่างที่สอนกับที่ใช้งานจริง ก็ไม่เหมือนกันอีก อย่างเช่น ยกตัวอย่างตัวผมเองเรียนจบมาแล้วหลายปีแล้วครับก็คือหันกลับไปดูเรียนภาษา Assembly มาเงี้ย Pascal เงี้ยเรียนมาจริงครับมันมันเป็น logic แต่ว่าปัจจุบันที่เราใช้ในการทำงานเนี่ยภาษา วิวัฒนาการต่างๆ มันเปลี่ยนแปลงไปไม่รู้กี่ยุคแล้ว เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ตลอดเวลา เรียนรู้เพื่อเอามาใช้มาทำงาน แล้วก็มาสอนให้องค์ความรู้ต่างๆ เพราะฉะนั้นกลุ่มอาชีพ ไอ ที ยิ่งต้องปรับตัวมากกว่ากลุ่มอาชีพอื่นนะครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มอาชีพที่ต้องให้คำปรึกษา แล้วก็ให้บริการทางด้านกลุ่มอาชีพ non ไอ ที ด้วยครับ